ครับผมครับสวัสดีครับ พ่อแม่ทองปองไปสุขุสุขคนพี่น้องครับผม
มาแตะเช้าครับวันนี้
ครับวันนี้มาแตะเช้าพี่น้องครับผม
หัวหน้าเรามาซอยครับมื้อนี้
ครับสองโมงเช้าครับ
หัวหน้าใหญ่เรามาซอย
มา ขนเฟี้ยงครับพี่น้องครับผมคนขนฟาง
คนขนฟางทีมงานชัดชัยร้อยเอ็ดเหมือนเดิมครับผม
ครับผม ทีมงานของน้าจัดชัยร้อยเอ็ดพี่น้องครับผมครับวันนี้ก็ มาภารกิจพี่น้องครับผม ครับไม่ได้ตั้งใจมากเลยพี่น้องครับถือบังคับมา <laughs> เอา
ซอยแล้วนะมื้อนี้ลูกน้องไปฉีดวัคซีนเบิด
ดีดีก็อยู่บ้านซื้อพี่น้องครับผมนี่ครับเฮาอยู่บ้านอยู่ซองกะ ช่วงนี้ขายของกับว่าได้เป็นไดหรอกพี่น้องครับผมนี่ครับอันนี้คือ ประมาณเจ็ดสิบก้อนพี่น้องครับผม ครับไปส่งต่างอำเภอพี่น้องครับผมอันนี้ไปทางทวัดไปแล้วพี่น้องครับผม ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนครับผมที่โทรเข้ามาทาง เฒ่าแก่พี่น้องครับผมครับทาง เฟซทาง หน้าชัดชัยร้อยเอ็ดครับผมทางนายุนะพี่น้องครับผมครับครับเฮากับมีเฟี้ยงให้พี่น้องอยู่ตลอดพี่น้องครับผม
พี่น้องทักเข้ามาของผมกับมีงานเนาะครับเนาะ
ครับ นี่แหละครับผมวันนี้กะช่วงนี้เฟี้ยงกะ อึดละพี่น้องครับผมหายากแล้ว ครับผมโอ้พี่น้องครับผมฟอสซิล ไอ้ ปลาไตปลาบืนอุยุทงยุทธายังสี่เลยพี่น้องธรรมชาติ
ค้นหาตะประกอบเลย
ครับบ่มีกันบ่มีปรุงแต่งหยังอันนี้อันนี้เต็มมันนี้ก็บ่ได้เต็มปีกัดไปได้พี่น้องเอาพ่อเอาพ่อไปได้ คือธงนี้เขาเอาไป เดี๋ยวเดียวเลยครับผมขับไปเจอกันพูดครับ อำเภอทวัดบุรีครับบ้านใดก่อนนะ
มันยังบ่ลืมเหรอ
ครับผมนี่ครับผมทีมงาน นี่ทีมงานอีสานโซเลเฮาเป็นช่องทางในการโฆษณาในการรีวิวสินค้าครับสินค้าเหล่านี้ก็คือเป็น มาม่า
มาม่าวัว
มาม่าวัวควายครับผมนี่ครับอัดเป็นเป็นก้อนเป็นก้อนนี่สมือท่านสมัยพี่น้องครับผมอัดเป็นก้อนนี่สิเลย นี่ครับผม เอาเอาไปย่างปลอดภัยพี่น้องครับผมมัดย่างดีครับเฟี้ยงขาวๆพี่น้องครับผมครับเฟี้ยงขาวๆช่วงนี้ก็สิ สิมีเหลืองแน่ก็คุณภาพคือพี่น้องบ่มีเกียกตมบ่มีขี้ดินขี้หยังครับผม กินได้สบายพี่น้องครับผมครับลองมึงครับผู้ใดผู้ใดเคยกิน
มื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวแม่ยายต่อยเด้อทานได้เด้อ
เดี๋ยวไปทางไหน
มื้อวานเดียวบ่ได้กิน
ครับขอบคุณแฟนคลับด้วยพี่น้องครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวทางบ้านหยังกว่า
จังหารครับ
บ้านจังหารพี่น้องครับผมครับที่ติดตาม
มื้อวานก็ได้ของชำร่วยมากระเป๋าเงินล้าน
อ่า ทาง YouTube เข้ามาตลอดครับกันแบ่งพันเต็มหันในหลายบาทได้อนะ
โอ้ยหลายอยู่นะมันบ่มีใส่
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับแฟนคลับทุกท่านทุกคนพี่น้องครับที่เขามาติดตามครับรายการของเฮาครับวันนี้เฮาก็ได้มาอัปเดตสถานการณ์อัปเดตการทำงานของเฮามื้อนี้ครับผมส่งฟางครับส่งฟางครับจ้ะ เฮาจะออกเดินทางเลยพี่น้องครับผม ออกเดินทางแล้ว ครับเตรียมพร้อมอย่างดี ครับผมไปครับไป go
Let's go ทอดบุรีจวด
จวดจวดจวด
ไปส่งแมมเลยเหรอวะ
ไปส่งเลยครับผม อ่า ครับเห็นงาน เมื่อยธรรมดาพี่น้องครับแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ เฮาเขียวคือเขียวเจ้าของซื้อได้พี่น้องบ่ได้ซีเรียสหยังนี่คืออยากเฮ็ดให้มันแล้วซื่อครับที่จริงกับ บ่เฮ็ดก็ได้มานานวะ
ได้
เรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ได้ครับ นี่เฮาอยู่ตรงกลางตรงพี่น้องครับผม เอาขนฟางครับ
คนขนฟาง
คนขนฟางทีมงาน ชัดชัยร้อยเอ็ดครับผมครับ นำโดย นายชัดครับผม บ้านน้องต่อเตียประท่านนะพี่น้องครับผม ครับสมมติอันนี้เราไปอัดทางไหนหัวหน้ามื้อนี้
มื้อนี้เล่าน่ะที่วนเวียนอยู่แถวบ้านเฮาล่ะ
ขอบคุณทางต่อแก่ครับผมนายชัดครับผมที่มีงานป้อนให้ลูกน้องตลอดพี่น้องครับผมบ่ให้ขาด บ่ให้ถิ่มระยะพี่น้องครับผมสามารถมีงานมีรายได้เข้ามาตลอดพี่น้องครับผม ครับสำหรับผู้ใดอยากได้เฟี้ยง สร้างได้พี่น้องครับผม ราคาตัวนี้กันตัวนี้มีมาเก็บน้ำถ่ายบ่น้ำกลนเก็บบ่มีเนาะ
บ่บ่น้ำน้ำก้นบ่มีแล้วเขาน่ะมีแต่เฟียงกองเลยนี่
น้ำกลนบ่มี มีแต่เฟี้ยงกวางไว้ครับ
อ่าเฟียงอึดแล้ว
เฟี้ยงกวางไว้ยังแต่กับราคายี่สิบขึ้นอยู่เนาะ
บ่อุ้ยมันก็น่าที่
เพราะว่าเขา
มาเอาเองก็น่าที่ยี่สิบห้า สามสิบแหละ
เพราะเขาอำนวยความสะดวกให้แล้วพี่น้องครับบ่ได้มาลงเสียก็ลงเสียกันพี่น้องลงทางลงกันลงยาก เป็นหลุมเป็นบ่อ บางทีขึ้นคนขึ้นหลายๆก็เฟี้ยงเหียเฟี้ยงแตกก็มี อันนี้คือเฮาถ้อยไปแล้วครับอยู่โกดังพี่น้องพี่น้องพี่น้อง โกดังประมาณเป็นหมื่นก้อนพี่น้องครับผม บ่จะเป็นอยู่ทางพุ่นละบันตุม
มันตุ้มนาที นาทีหมดแล้วมั้งน่ะบ่หมดก็เหลือหน่อย
มันตุม มันตุมเบิดแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับ
พอเห็นเราบ่ได้ไปเบิ่งเรา
อันนี้เหลืออยู่จังหารพี่น้องครับเหลืออยู่จังหารประมาณเกือบหมื่นก้อนพี่น้องครับผม ครับ โทษสร้างเข้ามาได้ครับพี่น้องครับทักทักเข้ามาครับผม ครับ เออ ครับอันนี้มาฮอดหมองแล้วพี่น้องครับผม
นอนหมอครับ
เอาเต็มลำครับ มาส่งกระดังครับ นี่ครับมันจะคงส่งส่งขึ้นนี่เลยพี่น้อง ครับทีมงานชัดชัยร้อยเอ็ดครับมาถึงที่แล้วครับผม นี่ครับ นี่เต็มลำนะครับผม อันนี้เอาขังเทิงออกก่อนไม่ขนาดปะ
แม่นพี่ถอยเขาได้
ครับมันค่าลังค่าครับผม ครับอันนี้ มาส่งฟาร์มมันครับผมพี่ครับ ฟาร์มงัว อยู่ที่อำเภอทวัดบุรีพี่น้องครับผม โอ้ฟาร์มใหญ่เลยพี่น้อง อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ นี่หัวหน้าเพิ่นกำลังสิแกมัดออกครับเดี๋ยวเราสิเอาสั่นเทิงเทิงลงก่อน จวดครับพี่น้องจวดจวด ลงแล้วพี่น้องครับผมครับ ว่ามีตากล้องทีมประจำทีมงานครับขึ้นฮอดพุ่นพี่น้อง เก็บหายอย่างดีพี่น้องครับผม ครับกับทีมงานเฮา
ทีมงานเรียกอีหลานครับ
อันนี้คือลงแล้วนะครับผม สุดยอดครับ อันนี้เฮาสิกลับไปเอาอีกพี่น้องครับผม
นี่ครับ
กินข้าวก่อนวะนี่
กินก่อน
บ่กินได้วะนี่ ครับอันนี้มาส่งต่างอำเภอครับผมเรามา ทอดบุรีนะพี่น้อง
ครับผม เดี๋ยว
ครับ
ผมจะมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวเมื่อกี้มันเป็นมดดิ่งหน้ามันอยู่ผม
ส่งฮอดที่พี่น้องครับผม ราคาตกลงกับเท่าแก่เลยครับผม กับทีมงานนชัดนชัดชัยร้อยเอ็ดนี่ครับพี่นะครับ เข้าขึ้นให้พร้อมพี่น้องครับผมจัดเก็บให้พร้อมเรียบร้อยครับจุดระเบียบ กับเต็มกระดำมานี่ก็สิประมาณหลายรอบ ทีมงานที่ยาวไกลครับส่งฟาร์มใหญ่พี่น้องครับผม ฟาร์มกล้วยงามเพิ่นนี่ กล้วยขุนพี่น้อง
เขาไกลไปเลยมันมันไฟน้ำดิ
เข้าไกลว่าได้
มันมันหายตัวนี้
มันให้ อ่ะ เดินทางกลับด้วยครับวันนี้ ครับขอบคุณลูกค้านะครับผม ขอบขอบคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนพี่น้องครับผมครับ เจ้าของฟาร์มอยู่ทางผมนะครับผมขอบคุณ ครับผมอ่ะเดินทางต่อครับพี่น้องครับผม เดินทางต่อ
มากินเขาแล้วห้องบัตร
ไปเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด
ว่ามึงอื้อไปเท่านั้น
บาดป้าอื่น ครับเวลาไม่มีหลายพี่น้องครับผม เอาเราตอนนี้เขาอยู่บ้านไหนพุ่นน่ะ
บ้าน
บ้านนาสมบูรณ์ติ
หน้าสมบูรณ์
บ้านนาสมบูรณ์
จังหวัดบุรีครับ
สงสัย ถอดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับผมครับราคา มาฮอดนี้กับบ่รู้ว่าเท่าใดครับผมเดี๋ยวแต่เฒ่าแก่เพิ่นสิตกลงกันครับเราเราคือ
งาน มันก็อยู่ที่ว่าเอาหลายเอาหลายเอาหน่อยนั่นนะครับ
คนขนฟาง แม่นครับเอาหลายหน่อยแล้วก็เอาไก่เอาไก่ซ้ำใด
งานครับ
ครับ เพียงตัวนี้ก็
ตัวนี้กันราคาก็ดีๆขึ้นมาเนี่ย
เพียงหายากเลยพี่น้องครับผม พอพูดได้ก็ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับพี่น้องพอจะน้อยก็ หายากแล้วครับพี่น้องขนาดฝนนี่ก็เป็นเฟี้ยงหน้าปังก็สิบ่อาจสิบ่ดีปานใดครับ เฮาก็แต่ว่าหน้าปังเฮาก็สิมี ครับตามฤดูกาลแล้วพี่น้องครับผม ครับอันนี้เราเดินทางกลับครับผมสำหรับ อันนี้เฮาก็ กลับเบิ้งไปเรื่อยพี่น้องครับ วันนี้ถ่ายคลิปทั้งวัน ครับเสียงเดียวบ่มีตากล้องประจำทีมงานครับเฮาก็เวลาเฮาเฮ็ดเวียกเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นกัน ไป นะครับผมอันนี้ เราอยู่ที่บ้านนาสมบูรณ์ ครับบ้านน้องหันกันเป็นบ้านหัวบอ ครับ บ้านตาอุด บ้านตาอุดนี่ว่า
บ้านตะอุดวะ
บ้านตาอุด
เปลี่ยนบ้านแล้วมันติดกันเด้
เออมันมันบ้านจ่อๆใกล้ๆกัน ครับขอบคุณลูกค้าด้วยครับผมขอบคุณ ลูกค้าใจดีทุกท่านนะครับพี่น้องครับผมส่งฮอดหมองครับผมแต่ก็ติดต่อไปนะพี่น้องครับผมครับโฟก ก็ติดตามมาตลอดเฮาก็ขอบคุณมาตลอดพี่น้องครับผมอ่ะเดินทางต่อพี่น้องครับผม ครับผม นี่ก็เที่ยวสองเลยพี่น้องครับผม ครับเที่ยวนี้มาเอาไก่เจ้าน้อยพี่น้องครับผม บ้านยังก่อนฮะ
บ้านบ้านตุ้มครับ
บ้านตูมบ้านหัวนาคำ
บ้านตรุม
ท่านนี้ครับพี่น้องพี่น้องครับบ้านตูม ครับเที่ยวสองครับผมมาเอาทั้ง
กาฬสินธุ์ครับ
ฟังกาฬสินธุ์พี่น้องครับผมวันนี้เขาแต่งทาง แต่งทางให้รถมาได้นะพี่น้องครับเดี๋ยว ขออนุญาต ไป แกเฟี้ยงมากองรวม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 เลยครับพี่น้องครับเขาสิมาร่วมไว้เป็นกองกองจังหน่อยก็กองละสิบปัดเอ่อสิบมัดสิบมัดสิบคนก็เอารถทยอยแก้ไปเนาะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปครับผม ครับไปส่งทั้ง ขามฟากพี่น้องครับวันนี้ ส่งไปอำเภอธวัชบุรีคือเก่าพี่น้องรอบที่สองครับ ครับ กับทีมงานทีมงานอีสานโสเหร่ครับพี่น้องครับผม ครับภารกิจมานี่ครับผม มาขนเฟี้ยงแกเฟี้ยง เราต้องใส่เหล็กกันสิเนาะครับแกลากซับแล้วก็ลาก ไปครับพอกันเข้าสิก้ม มันหนักพี่น้องครับผม เฟี้ยงมีแต่ก้อนงาม แน่นๆ พี่ครับเฟี้ยง เขาก็ซับเป็นสิเลย ลากครับ ลากไป กองไว้ครับ ลากไปกองไว้ กองไว้กองไว้เลย ว่าคราวนี้เขาก็จะจังสีเอารถ ขึ้นมาถอยเอาครับ เฟี้ยงมีแต่นี่แหละครับผมเฟี้ยง มีแต่มัดใหญ่ๆ บอกนี่เม็ดครับผมเม็ดขึ้น เม็ดกัว เฟี้ยงรถนี่มีแต่ บนเฟี้ยงน้ำพี่น้องครับบนเฟี้ยงน้ำ เฟี้ยงบ่ได้ เฟี้ยงน้ำเฟี้ยงตม เฟี้ยงโคกครับผมนี่ครับ สับนี่ครับ เดี๋ยวหัวหน้าคนแต่งทาง เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งพี่น้องครับผม ที่สร้างรายได้ในช่วงนี้ครับนี่ครับ สร้างรายได้ช่วงนี้ การ ใส่ตะขอครับพี่น้อง ตะขอซับ ตะขอซับแล้วก็ดึงมากองกันไว้พี่น้องครับผม เดี๋ยวหัวหน้าคนแต่งทางมากกัน ครับ เฟี้ยงขาวๆงาม เอา ฮึบ นี่ครับพ่อแก มากองไว้กันสิพี่น้องครับผมแกมากองไว้ละใส่รถถ้อยขึ้น นะครับผม เอาหนามา คอยพี่เลย เฟียงที่สวยงามครับพี่น้อง เลยลากมาเลยพี่ นี่ครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวให้หัวหน้าเพิ่นไปจอดรถรถไว้เขาก็ สับเกาะอังสิเลยพี่น้อง ที่แบบง่ายๆสบายสบายท่านี่ก็สิประมาณเที่ยวหนึ่งครับ ไปส่งพวกเราพี่น้องครับทวัดบุรี ส่งทวัดบุรีครับ ครับสำหรับราคาเฟี้ยงครับพี่น้องครับผม สอบถามกับเฒ่าแก่ได้พี่น้องครับผม เดี๋ยวเราสิขึ้นเบอร์โทรเฒ่าแก่ไว้ครับผม ครับฤดูกาลนี้ กับฤดูกาลใดก็ติดต่อกับพี่น้องครับผมเฟี้ยงเขานะครับยังก็ติดต่อ สอบถามเพิ่นเอาครับ ครับเฮาก็เป็นแค่ลูกน้องพี่น้องครับผม ครับเป็นแค่ลูกน้อง ครับว่างก็จังมาครับบ่ว่างก็บ่ได้มา นี่ครับเฮาแก่มาหลากหลากหลากให้กันไว้ เพื่อสะดวกสบายในการ นะครับ ในการขึ้น ทีมงานฉัตรชัยร้อยเอ็ดนะครับผม กับทีมงานอีสานโสเลครับ เท่าแก่ ในการอัดฟางอัดก้อนครับพี่น้องครับผม คือนาชัดครับผม เพิ่นว่าช่วงนี้ตั้งแต่อีสานโซเล รีวิวการขนเฟี้ยงมานี่โทรศัพท์เขานี่ รับบ่หวาดบ่ไหวนะพี่น้องครับผม เอาพี่น้องครับแค่นี้พี่น้องครับขออนุญาตครับ เดี๋ยวไป ขอเฟี้ยงมาร่วมกันพี่น้องครับผมเที่ยวสองเตรียมเลยพี่น้องครับผม นี่ครับกำลังมัด มัดเฟี้ยงมัดไทย นี่ครับผม ทีมงานอีสานโซเลวันนี้ครับ
ตอนนั้นสุกเลยบ่
ภายใต้กิจการของ
นะสุกสุกบางนั้นนั่นนะ
ฮะ สุดเลย
นี่ครับ ตบหัวเข้าไปง่อยเข้ามา
ตกไปเล่นวะ
หัวผุนเด้อเว้ยหัวนี่
เออ
เฮ้ยนั่น
เออไป อัดเต็มที่ครับพี่น้อง เอาดึงเอา เอา
หนึ่งสองเฮ้ยอ๋อพอมั้ง
เอา ครับล็อกอย่างดีพี่น้องครับบ่ให้ไหลบ่ให้เลื่อนบ่ให้ตก
ไปไกลครับไปนี่ไกล
ครับ นี่ไปไกลครับข้ามฟากพี่น้องครับพุ่นไปจาก กาฬสินธุ์ครับฟังกำมะลาไสครับพี่น้องครับข้ามไปพุ่น ทางอำเภอธวัชบุรีพี่น้องครับผม บ้านนั้นก็คือ บ้านตะอุดดิ
บ้าน โน่นสมบูรณ์
บ้านหน้าสมบูรณ์ บ้านตะอุดทั้งพุ่นละพี่น้องครับผมทางบ้านหัวบอทั้งพุ่นละ นะพี่น้องครับผมครับขอบคุณลูกค้าหลายๆครับพี่น้องครับผม ที่อุดหนุนเข้ามาตลอดครับผมอุดหนุนทั้งเฒ่าแก่มาเฒ่าแก่กับไทยงานมาให้พวกผมพ่อได้เรียนพ่อได้ซื้อน้ำเขาน้ำซ้ำปลาแล้วพี่น้องครับผมพ่อได้อยู่ได้กิน ครับวันนี้เขาสิเดินทางพี่น้องครับผม ครับเดินทางไปแล้วครับ วันนี้เจ็ดสิบก้อนครับผมว่าหันเดี๋ยวหกสิบก้อนคือว่าเขาเอาจากหน้าแปลงเดียวไป ครับวันนี้เขาเอาเดี๋ยวเจ็ดสิบก้อนครับไปแล้วครับเที่ยวที่สอง ครับพอกันอีกพี่เข้าพี่น้องครับผมไปครับเดินทาง ได้เวลาออกเดินทางครับบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าบ่ได้ขี่บ่ได้ตั้งก้อนเลยพี่น้องครับผม ครับนี่ครับหัวหน้าโชเฟอร์เพิ่น <laughs> อ่า เฮ้ย คือมีแต่บินเนาะ
มึงบ่เมื่อยบ่
โอ้ เอาอันนี้เข้า สิความคู่ไว้แล้ว ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม อยากได้เฟี้ยงอยากได้ฟางก้อนครับ ไว้ถางง้อถาคุ้ยครับหรือว่าจะเอาไป ปลูกผักปลูกผักปลูกเห็ดครับผม ฟางนี่คุณประโยชน์หลายอย่างครับพี่น้องครับผมไปถ้าคุ้มพืชคุ้มผัก ทั้งเห็ดข้างการเกษตรหรือว่าเอาไปลงหนองเห็ดให้เกิดจุลินทรีย์ นะพี่น้องครับเอาหัวหน้าตัวลงไปใส่เด้อ ครับผมอ่ะออกจากนั้นเลยพี่น้องครับผมครับพอกันญี่ปุ่นแล้วพี่น้องครับผม หมดแล้วครับหอดแล้วเที่ยวสองครับ เที่ยวสองเจ็ดสิบก้อน นะครับเต็มลำ ถึงที่มาอย่างปลอดภัยพี่น้องครับผมหมองเก้าที่เดิมเมื่อเช้านี่ครับผมนี่นะครับ
มา ขาดว่าเฮา
นี่ครับพี่น้องครับผมส่งหอดหมองหอดทีครับพี่น้องเอาขึ้นก็เอาขึ้นห้านในพร้อมพี่น้องครับผม ขึ้นห้านนี่ใหญ่จังสิแหละพี่น้อง
ไปตักกันหน่อยจะเข้ากันสองของตามของ
นี่ครับเพื่อนกำลัง
เอาใส่หนีเนาะ
คนขี่ข้วย ใส่กระสอบครับผมไปแต่ว่าเปียดปุ๋ย อ๋อหัวหน้าเคลียร์พื้นที่แล้วเคลียร์พื้นที่
ถอยมาถอยมาไป
ครับทีมงานเข้มแข็งเรา ขนทยอยลงแล้วครับผมค่าลังค่า
ย่อยย่อยลง
ลงอีกสั่นหนึ่งเข้ากับถอยหลังเขาอีก
ถอยหลังถอย
โอ้กูดังคนใหญ่เลยพี่น้องครับผมใส่นี่ใส่เด็ด คนเป็นหมื่นก่อนอยู่ดีครับนี่ กันฝนได้ดีครับวงสันไทยอย่างดี ฟาร์มขนาดใหญ่ครับ นี่คือฟาร์ม งัวขุนโคขุน โจจูลังค่าครับผมที่ปีนลงครับ อีกก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งเขาล้มเล่นๆวะ
งานครับ
แต่ว่างหัวตัวด้วยหัวหน้านั่น เห็นวะ
หัว
หัวเด่นไหม
หัว
เอาอีหลีเฮ้ย
หัวกับหัว
เบิ้งเฮ้ย
ยัง
เห็นไหม
เนี่ย
เออ
มีความว่ะ
ชั่วด้วยหันแดงครึ่งเสียกค่าเสียกดึงเสียกไป เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่แล้วสิเอาขึ้นใส่พี่ละพี่น้องใส่โกดังพี่ละ ทีมงานชัดชัยร้อยเอ็ดครับผมมาส่งสูงที่ครับ เอาขึ้น เลี้ยงเสียของให้พร้อมอัดอย่างดี แล้วพ่อน่ะ จวดจวด กินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องครับผม พักเที่ยงครับ พักเที่ยงบ่ายสามพี่น้อง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวขาประจำครับบ้านจังหัน ก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆครับ นั่งรอแป๊บหนึ่ง พอหมดเลยครับ
ไกลนะครับเด้อก๋วยเตี๋ยวจังหารครับ
ตืด ใกล้ไหม
ร้านมินิต้อยนะครับเด้อแซ่บแซ่บ
จึงเสียวว่าเสียวครับ
อืม
ไปส่งเพียง ไปส่งเพียงยุทธวัฒน์บุรีพี่น้องฝากกับตลาดเลยตลาดเขามากครับบ้านครับปีงไก่อยู่นี่เลยนี่
เออ วันนี้เด็กกินฟรีเนี่ยวันนี้พี่เซนเตอร์เป็น มาโปรโมทให้
เจ้าได้กินฮอด
ว้าวครับพี่น้องครับพี่เด้
เป็นแขกวิเศษ
ก๋วยเตี๋ยว
ดีโอ้แก้ว
ก๋วยเตี๋ยวขาวประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องครับผมยุกงยุไกลไปได้ก็มากินครับพี่น้อง
สุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ว่ากูจะตายเขาด้วยทวัด
แต่ว่าอันตอนได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วจังมันใช่เพิ่นเบิ่ง
เมื่อวานมายันไม่ได้กินไหมพ่อหนา
เตี๋ย
ตีถ้วย
มือ มือนี้มากกับเตี๋ยสองถ้วยเท่าไหร่
อืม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  เมื่อวานมาสิบหล่อหนึ่ง
ไป ตัวมากกว่าในแนวหมู่บ้าน
มีบักปาก
อืม
บักกง
เออ
ต้องการแล้วก็เฮา
เดี๋ยวไม่มา สองทีมเลย
เออ
ครับรอสักครู่ครับพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวเสียบรอจังหน่อย
อืมแล้ว
อืม
ม
มีม <laughs> ใส่ฮะ มีพร้อมกันเลย
อืมธรรมดาแล้วนะ
มี
ได้แล้วจ้า
เอาไปไปไป
มาถามหาว่าเอ็นแบบมื้อนั้นมีอีกบ่
ไป
เฮ้
สุดยอดแล้วครับพี่น้อง
บักบักกันถามหามันสิมีบ่มารุ่นบ่
เดี๋ยว
มื้อนี้มันนั่นเอาขึ้นซื่อๆ
เด้
นี่นี่กระดูก
โอ้แสดงว่ามามารุ่นก็บ่ได้หรอกครับ
แต่พ่อใหญ่หนึ่งติดใจแล้วอั่น แต่บ่ได้แล้วขอซื้อเมียบ้าน
ม
เด้
กินอยู่บ้านเพิ่น
ี อันนี้ข้างในข้างนอกป่ะ
เออ
จ้า
เออครับได้ครับเต็มถ้วยอันเนี้ยถ้วยกาไก่พี่น้องเออ
เปิดกาไก่อีกต่างหาก
ถ้วยไก่ๆจะขวดแห้งได้เค็ดเขียว ครับมารอบปิดท้ายครับพี่น้องครับผมเออสุดยอดเลย เอาข้างบนนี่
ที่เป็นน้อง มันต่อตัว
อันนี้ อันชาเขียวตินี่
แมวต้องการซ่านมไหม
นี่ครับผมโอ้สุดยอดครับเพิ่มเบาหวาน
นี่เขาจังเอิญว่าเบาหวาน
อืม เอาเอาไปเอาไปเอาไปเอา
นี่เขาจังเอิญมาเพิ่มเบาหวาน
เอาไปเอาน้ำ
อืม
นี่ใส่หมดเลย
ใส่เลย
เอาน้ำสนใส่เหมือนหันเอา
ปิดบ้าท่านบาน นับออกก็ได้
เอาหนึ่งอันนี้ ตะเทียกับลงไม่แห้งหรอแม่
อืม
อืม
แก้ว
น้ำหวานหวานหุ่นอ่ะกลมกลมดิ
หวาน ขนมถ้วยมากมาท่านยักเทีย
เดี๋ยวพัดอันนี้หนึ่งชาเย็น ครับหัวหน้าเพิ่นชาเย็นครับพอเพิ่นเย็นชา
ซานมตัวสายนมเยอะ
ชานม ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินนึงพี่น้องครับผม
ๆพอแล้วมันเมื่อยวะ
<laughs> บ่เมื่อยเลย
บ่เมื่อย
ขายดีครับพี่น้องครับผมเพีย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ เนื้อเปื่อยๆสุดยอดเลยครับซิม ยัง ไปแดกเก๊ก อ้าวผมจะแซ่บแต่ว่า <coughs> นี่ครับอย่าลืมนะครับผมก๋วยเตี๋ยวบ้านจังหารครับขาประจำ เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องครับแซ่บแซ่บ
ร้านประจำครับมาแตาไซก็ต้องมากิน
ตั้งพี่น้องครับตั้งออกไปสนามไกล
งานครับ มากรุงเทพก็ต้องมากิน
เป็นไงรสชาติ
อร่อย
เนื้อเนื้อ
โชเล่โชจะเคยได้เบิ่งโชเล่บ่ โชเล่บอกว่าอร่อย
โอ้เบิ่งโดย
น้ำตาลจะมีพอปะล่ะ
พอแล้วครับน้ำตาลพอแล้ว
อ่าๆครับพอพอค่ะ
โอ้ย
ไม่
อืม
บอกเขาจะว่าโฆษณาว่าร้านไหนร้านยายต้อยบ้านจังหาร
บอกแล้วเด้
อืม
บ่
บอกแล้วตอนนี้ต่อยจังหาร
ทางมาสสนามไกลเลยพี่น้องครับผมทางไปบรรจเหลานี่ครับ มาเลย ถามว่าร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆอยู่ไสเพิ่นสิบอกมานี่แหละ
โอ้
เฮ็ดงานโรงงานก็มากินนี่เนาะ
แต่นี่ก็หมดซุมืออยู่บ่ต้องบ่ต้องโฆษณาแล้วล่ะ
ครับ ขันมาก็มาประมาณช่วงบ่ายๆหรือว่าก่อนบ่ายก่อนเที่ยงจักหน่อยพี่น้องครับผมเพราะว่าช่วงนั้น ถ้าช่วงเที่ยงนี่ โรงงานเลิกมานี่เต็มเลยพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นเฮ็ดตู้รับบัตรคิวก่อน
ลังมากคือปลาลูกคอกนี่แหละ
อืม อิหยัง
คนกินก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะ
ไม่มีปิ้งไก่พร้อมมีน้ำพร้อม น้ำก็ แซ่บๆพี่น้องครับพี่
หวานจ่วยๆหวานลงคอหวานเป็นตาหน่าย
อืด
ไม่ต้องให้เราเห็ดดอก
เฮ็ดงานเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่มันกินน้ำนี่อู้สุดยอดแล้วนะเนาะ
เอากินข้าวก่อนดีกว่ามั้ง
อืม ปืด
พักเมื่อทั่วหน้ามื้อนี้
เด้อ ครับเอาเบิ่งท่ากินพี่น้องแซ่บๆอืมอืม
แซ่บจนตาดุน
อืด
อืมหมดพอดี
มีมาแบบกุนโจรพี่น้องหนวดก็บ่กวน
โอ้เฮ็ดแต่งานเนี่ยผมเบิ่งบ่ได้ตัดอยู่นี่
อืม ไม่กินกันสองคนพี่น้อง อืม มาพวกเรามามามา อ๋อ
แล้วพิธีกรสองคนนี่แหละ
เมื่อแล้วง่ายเด่น
จะเสียบบ่เสียบพี่น้องครับปืด ยกสวยสดเลย นี่สมัคร
ฝากเนี่ยฝากเนี่ย
เอาไหม เอายืดสุดยอด
สุดยอดอย่าลืมครับ
อยู่ร้านไหนเขาไหนอยู่ร้านไหน
ร้านอยู่บรรยังหารนี่นะครับร้านไม่ใช่ต่อยเด้อไม่ใช่ต่อยพญาไพ่นี่เราสนามไก่นี่แหละ
เออ นี่นะครับผมโอ้สุดยอดเลยครับผม
อืม แซ่บคือเก่าพี่น้องมันก็เลี่ยไหนเลี่ยละเด้ดิ
โอ้มีประเด็นตัวเรียกเลย
เจ้าก็เฮ็ดปวดเฮ็ดคอเนาะข่อยก็เลยว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินข่อยเลยกินหมาเดียวฮอดกันเด้อ
อ่ะพี่น้องครับผม
มาทำมือแซ่บคือเก่า
ขออนุญาตครับโอ้
มาลองเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บ
เฮงเฮงมากคำเฮงเข้มข้นเด้อน่ะอืม
แมน แซ่บมือนี่บ่นี่
นี่สมมติได้จะมาตามเจ้ามาสิลอกรถ
อ๋อ
อืม
ทา อยากจะบ่มา
มา
เจ้ามาก็จะไปถ่า
มามามา
สิไปตักตอนตา
พอดีกับหมา
มือก็มา มือนี้ก็มา มือวานก็มา
อ่า เออกินได้
เจ้าบาทครับ
กินไปเป็นฮอนครับผมดูดน้ำ
ก็เปิดใกล้ยังไง
ไก่
ไปสิ
ซี่ใหม่
เปิดเดียวกันธรรมดาคือเก่าล่ะ
ไก่สี
จ้า
โอ้ธรรมดาธรรมดาได้บักคักเลยเนาะ
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบก็น้ำ
ธรรมดาแบบนี้มีเอ็นมีหยังมือมือมือก็สิมาเวลานี้ก็ได้
ไว้มันสิเบิดเดียวนะ
เอา
มื้อหน้าหมดเลยกินนะเจ้า
มันเอามันก็ได้มัน
อินวันเสาร์เด้อ
อ่ะจี
อืม อ่ะถึงมันถึงหัวเผา
งานก็จะขายมันกับขายบักข้าว
อ่ะพี่น้องครับผมลากลับก่อนแล้วครับผมมานี่
กับกันเลยจ้า
ครับ อืม
เอา
ครับผมอันนี้คือ เที่ยวที่สามเลยพี่น้องครับผมครับส่ง ถึงที่ที่เก่าครับครับ ที่เก่าหม่องเดิมพี่น้องครับผมเที่ยวที่สามครับผมรอบนี้เจ็ดสิบครับ ครับรอบรอบแรกอะ ผ่านไปรอบที่สองก็ผ่านไปอันนี้คือรอบที่สามรอบค่ำพี่น้องครับผม นะครับส่งถึงที่ครับผม ก่อนใหญ่ตัวๆหนักๆครับมัดเนียนๆครับผม กับทีมงานครับ ขอฝากนะครับผมทีมงานของฉัตรชัยร้อยเอ็ดพี่น้องครับผมครับ แล้วก็เราทีมงานอีสานโสเหร่พนักงานถ้อยพนักงานส่งพี่น้องครับผม นี่ครับ สนใจฟัง สวยๆของผมทักได้ครับผมทั้งตะแคพี่น้องครับผมครับเบอร์โทรเข้าขึ้นให้ตามนี้นะครับผมครับสำหรับค่ำคืนนี้ เวลานี้ครับผมขอขอลาพี่แล้วน้องมาซ้ำนี่พี่น้องครับผมพอกันไหม
พรุ่งนี้ครับ
ครับ มืออื่นครับผมมืออื่นเขาจะไปอีกทางฟังกาฬสินธุ์ครับฟังกาฬสินธุ์เข้ามาอีกพี่น้องครับผมเหลืออีกหลาย ครับพี่น้องครับขอบคุณ แฟนคลับทุกท่านทุกคนที่ ติดตามเข้ามาตลอดพี่น้องครับผมยังได้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้หนาเพื่อนนะพี่น้องครับผมครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่แล้วน้องมาซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs> ผมเมื่อยดิ